เมื่อวันที่ 28 มกราคม 2566 ที่หอประชุมวัชรสมโภช โรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชา จังหวัดชลบุรี นายสนธยาคุณปลื้ม อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม พร้อมด้วยนายอิทธิพลคุณปลื้ม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม เป็นประธานในการมอบรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติแก่ผู้บริหารและครู โรงเรียนเอกชนจังหวัดชลบุรี ครูดีศรีแผ่นดินประจำปี 2566 เพื่อส่งเสริม สนับสนุน และยกระดับอาชีพครูให้เป็นที่ยอมรับ เนื่องจากครูเป็นอาชีพที่สำคัญยิ่งต่อการพัฒนาเยาวชนของชาติ โดยมีนายนฤทธิ์ ปาลกวงศ์ ณ อยุธยา ปลัดอาวุโสอำเภอศรีราชา นายประภัส รัตนอรุณ รองเลขาธิการคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน นายบัณฑิต ศรีพุทธังกูล อดีตหัวหน้าผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการ นายสุภมิตร ศิรกันธมากุล ศึกษาธิการจังหวัดชลบุรี และผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.สุภเสฏฐ์ คณากุล นายกสมาคมคณะกรรมการประสานและส่งเสริมการศึกษาเอกชน ร่วมมอบเกียรติบัตรครูและบุคลากรด้านการศึกษาดีเด่น นางปัทมาคุณสืบพงษ์พันธ์ ประธานคณะกรรมการประสานและส่งเสริมการศึกษาเอกชนจังหวัดชลบุรีได้เผยว่า สำหรับงานยกย่องเชิดชูเกียรติผู้บริหารและครูโรงเรียนเอกชนจังหวัดชลบุรี ประจำปี 2566 เป็นจุดเริ่มต้นส่วนหนึ่งที่คณะกรรมการประสานและส่งเสริมการศึกษาเอกชนจังหวัดชลบุรี ในฐานะที่เป็นองค์กรที่เกี่ยวกับผู้บริหารและครูโรงเรียนเอกชน มีนโยบายในการที่จะส่งเสริม สนับสนุน และยกระดับอาชีพครูให้เป็นที่ยอมรับโดยทั่วไป เพราะอาชีพครูเป็นอาชีพที่สำคัญยิ่งต่อการพัฒนาเยาวชนของชาติ คณะกรรมการประสานและส่งเสริมการศึกษาเอกชนจังหวัดชลบุรี ได้พิจารณาเห็นว่าการมอบรางวัลเชิดชูเกียรติแก่ผู้บริหารและครูโรงเรียนเอกชนจังหวัดชลบุรี ผู้ปฏิบัติหน้าที่อยู่ในปัจจุบัน ซึ่งมีประวัติและผลงานการทำงานดีเด่นในทุกๆด้าน ทั้งความประพฤติ การปฏิบัติงาน และอุดมการณ์ สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างดีเยี่ยม ทำให้ครูผู้ได้รับรางวัลเกิดความภาคภูมิใจ เป็นเกียรติ เป็นศักดิ์ศรี เป็นขวัญกำลังใจ ในการที่จะทำคุณประโยชน์ให้แก่สังคมและประเทศชาติต่อไป ดังนั้นคณะกรรมการประสานและส่งเสริมการศึกษาเอกชนจังหวัดชลบุรี จึงได้จัดให้มีการมอบรางวัลเชิดชูเกียรติ และเกียรติบัตรแก่ผู้บริหารและครูโรงเรียนเอกชนจังหวัดชลบุรี แก่ผู้บริหารและครูที่ได้รับคัดเลือกการยกย่องเชิดชูเกียรติต่างๆ รวมทั้งสิ้น 888 คน ได้แก่ รางวัลเข็มเชิดชูเกียรติสำหรับผู้บริหารและครูที่ได้บรรจุทำงานครบ 20 ปี จำนวน 21 คน รางวัลเข็มเชิดชูเกียรติสำหรับผู้บริหารและครูที่ได้บรรจุทำงานครบ 60 ปี จำนวน 40 คน รางวัลเกียรติบัตรเชิดชูเกียรติครูรู้ดีของแผ่นดิน จำนวน 92 คน รางวัลครูและบุคลากรทางการศึกษาดีเด่น จำนวน 673 คน และโล่รางวัลผู้อุทิศตนและทำคุณประโยชน์เพื่อการศึกษา จำนวน 62 คน